คลิปนี้มีการเปิดเผยเรื่องราวของเจ้าไวท์สไปค์จาก Tomorrow War เอเลี่ยนสุดโหดที่มีลำตัวสุดแข็งแกร่ง ต้านทานอาวุธได้ทุกชนิด แข็งแกร่งพอๆกับกรอบแว่นของ Ophtus Zero พร้อมเลนส์กันแสงสีฟ้าที่มีสรรพคุณในการป้องกันอาการปวดตา ตาแห้ง ตาพร่า จอตาเสื่อม อ้อและยังตัดตามค่าสายตาได้ด้วยนะครับ พร้อมรับประกันนานกว่าเดิมขึ้นเป็น 1 ปี ถ้าได้มาแล้วใส่ไม่สบายตาหรือแว่นมีปัญหาจากการขนส่ง เคลมตัวใหม่ฟรีครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้าเก่าหรือใหม่ ทักไปที่แอดมินเพจ Ophtus ได้เลยครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่สำคัญที่สุดก็อย่าลืมใช้โค้ด Fans Faction ได้ลดทันที 100 บาท ในบรรดาผู้ให้บริการสตรีมมิ่งหนังและซีรีส์เนี่ย Amazon Video อาจจะเป็นเจ้าที่ปกติอันนี้ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าหนังส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยเป็นกระแส ถ้าไม่รวม The Boy American God The Man in the High Castle และอีกหลาย ๆ เรื่อง จะว่าไปมันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็อาจจะน้อยกว่าพวก Netflix HBO หรือ Disney Plus ครับที่เป็น mainstream กว่า อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แต่ถึงจะ mainstream น้อยกว่าก็ต้องยอมรับละครับว่าซีรีส์และหนังหลาย ๆ เรื่องของเจ้านี้เนี่ยมันมีเอกลักษณ์พอสมควร Tomorrow War ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ จากฝีมือการกำกับโดยคริสแมคเคซึ่งเพิ่งกำกับหนังเรื่องนี้เป็นครั้งแรกโห Amazing มาก นำแสดงโดยคริสแพทและอีฟวอนสตราฮอฟสกี้หรือมิรันดาจาก Mass Effect ในอนาคตอีก 30 ปีข้างหน้า โลกมนุษย์ได้ถูกรุกรานโดยอสุรกายนอกโลกที่อยู่ๆก็โผล่มา โจมตีผู้คนทางเหนือของรัสเซียโดยความก้าวร้าวรุนแรง และหิวโหยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่นานพวกมันก็ออกอาละวาดไปทั่วโลกราวกับโรคระบาด และภายในเวลาแค่ 3 ปี เผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ถูกจับกินจนเกือบหมด จาก 7,000 กว่าล้านคนเหลือแค่เพียง 500,000 คน และเมื่อเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่อาจเอาชนะได้ มนุษย์ที่เหลืออยู่จากทุกประเทศก็เลยผนึกกำลังกัน สร้างเครื่องย้อนเวลาที่เรียกว่าจัมลิงเพื่อเปิดรูหนอนกลับไปยังอดีต เพื่อมาขอความช่วยเหลือจากคนในปี
We are you.
2022 ให้ไปช่วยต่อสู้กับศัตรูจากนอกโลก
30 years in the future.
แต่ถึงแม้จะส่งคนไปช่วยแล้วสงครามก็ไม่มีทีท่าว่าจะจบลงครับ พอผ่านไปนานเข้าก็ไม่เหลือทหารให้ส่งไปอีก รัฐบาลจึงบังคับเกณฑ์ประชาชนทั่วโลกให้มาเป็นทหาร ใครก็ตามที่หนีการเกณฑ์จะถูกจับเข้าคุก และญาติที่ใกล้ชิดที่สุดก็จะถูกส่งไปเป็นทหารแทน คนที่ต้องเดินทางข้ามเวลาไปอนาคตมักจะอายุเกิน 40 และต้องตายไปแล้วครับในอนาคตที่จะข้ามไป ส่วนคนในอนาคตที่ข้ามเวลามายังปัจจุบันก็มักจะอายุยังน้อยและยังไม่เกิดครับ ทั้งนี้ก็เพื่อไม่ให้คนที่เดินทางข้ามเวลาเนี่ยต้องไปเจอตัวเองในช่วงเวลาที่ต่างกัน จะได้ไม่เกิด Time Paradox ซึ่งเป็นเรื่องที่ซับซ้อนจนอันนี้ก็ไม่เข้าใจ 100% เหมือนกันครับ แต่ที่แน่ๆก็คือเทคโนโลยีข้ามเวลานี้มันใหม่มากๆ จนแทบจะไม่เคยมีการทดสอบจริงๆจังๆ กฎเกณฑ์หลายอย่างมันก็เลยไม่ค่อยเคลียร์ครับ นี่ถ้าไม่เกิดสงครามล้างเผ่าพันธุ์ซะก่อนเนี่ยเครื่อง jump ring ก็น่าจะถูกใช้วาร์ปหนูทดลองอย่างเดียวครับ ไม่มีทางเอามาเสี่ยงใช้กับคนแน่ๆ คนที่ถูกเกณฑ์จะต้องออกไปรบเป็นเวลา 7 วัน และถ้าครบกำหนดแล้วยังไม่ตายก็จะถูกวาร์ปกลับมา ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไปแล้วไปรับไม่กลับมาละครับ โดนฆ่าตายอยู่ที่โน่นเป็นพันๆคนทุกสัปดาห์ ไม่แน่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะตายเพราะร่วงลงมาจากรูหนอนที่ความสูงเท่ายอดตึกก็ได้ และไม่ครับในความเป็นจริงเนี่ยน้ำไม่สามารถช่วยคุณได้ครับถ้าตกลงมาสูงขนาดนั้น มีแต่ plot armor เท่านั้นที่ช่วยคุณได้ พอเวลาผ่านไป1ปี นั่นก็ทำให้หลายๆอย่างมันเริ่มพังทลาย ทั้งเศรษฐกิจและการเมือง ประชาชนทั่วไปพากันออกมาประท้วง ให้เลิกเกณฑ์คนไปรบสักที บางคนก็เชื่อว่าสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคตไม่ใช่สิ่งที่คนในปัจจุบันต้องไปยุ่งเกี่ยว อย่างกับว่าคนในอนาคตเนี่ยไม่ใช่ลูกหลานตัวเองนะ และที่ทำให้เรื่องมันแย่ลงก็คือ ช่วงหลังๆเนี่ยคนที่โดนส่งไปแทบจะไม่ได้รับการฝึกอะไรเลยครับ บางคนแม่งจับปืนยังไม่ถูกเลยด้วยซ้ำ แถมอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ได้มาก็กากแสนกาก อาจจะเป็นเพราะว่าทรัพยากรมันถูกใช้จนเกือบหมดแล้วนั่นแหละครับ อันนี้ก็พอเข้าใจได้นะ แต่ที่ไม่เข้าใจก็คือกองทัพดูจะมีกฎห้าม spoil หน้าตาของเจ้าเอเลี่ยนผู้รุกราน ให้ทหารที่ถูกเกณฑ์ไปได้รู้ ไม่มีแม้แต่ภาพหรือคลิปวิดีโอของพวกมัน มีแต่ชื่อครับ นั่นก็คือ White Spike และข้อมูลวิธีต่อสู้คร่าวๆ เขาให้เหตุผลว่ามันเป็นเรื่องของขวัญกำลังใจนะครับ เพราะถ้าเกิดทุกคนรู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย หรือรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ก็คงไม่มีใครยอมถูกเกณฑ์ไปรบแน่นอนแหมทำจากการเลือกได้นะว่าจะไปหรือไม่ไป งั้นอย่ากันนั้นเลยครับ เอาหัวมุดทรายแล้วก็ส่งทหารไปแบบแบงค์ๆแบบนี้นี่แหละ ผลก็คือ โดนกินกันไปขนมครับ ไม่น่าแปลกใจ ส่วนคนที่รอดมาได้ก็อยู่ในสภาพพิการแขนขาขาด แม่ดีต่อขวัญกำลังใจมากๆ จะถูกส่งไปตายทั้งทีนี่ดันไม่รู้เลยว่าไอ้ที่จะต้องต่อสู้ด้วยเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง สิ่งเดียวที่ผู้รอดชีวิตทุกคนบรรยายไว้ตรงกันก็คือ เสียงคลิกในลำคออันน่าขนลุกของพวกมัน ทำให้สถานการณ์มันดูลึกลับและลุ้นระทึกมากๆ กว่าจะได้เห็นตัวเจ้าพวกไวท์สไปค์ในหนังเนี่ยก็ปาเข้าไป 40 กว่านาทีแล้วครับ และพอเราได้เห็นตัวมัน ก็สยองสมคำล่ำลือแล้วครับ ไวท์สไปค์เป็นเอเลี่ยนสีขาวเผือกที่มีระยางยาว2อัน ซึ่งเปิดออกเหมือนกับกลีบดอกไม้ คอยยิงหนามแหลมที่ทำจากกระดูกเข้าใส่ศัตรู ก็ตามชื่อแหละครับ ตัวมันไว้และมันยิงสไปค์ เจมี่ไพรส์หัวหน้าทีม Visual Effect และ Production Designer อย่างปีเตอร์เวนแฮมได้จัดการออกแบบ White Spike ให้ออกมาน่าขยะแขยง หิวโหยและทรงพลัง หรือเป็นอย่างที่นักแสดงที่เล่นเป็นทหารชื่อดอเรียนเรียกพวกมันว่า The Ultimate Alien หรือสุดยอดเอเลี่ยน แล้วเราจะสร้างสุดยอดกองทัพเอเลี่ยนได้ยังไงล่ะคำตอบก็คือทำให้มันเป็นเหมือนแมลงครับ ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ sci-fi.com ที่ผู้สร้างไม่เพียงอิงลักษณะของ White Spike มาจากสัตว์ทะเล หมาป่าและสัตว์สังคมหลายชนิด แต่ยังรวมถึงปลวก แมงมุม และแมลงชนิดอื่นๆด้วย ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของมนุษย์ตามสื่อต่างๆทั้งหนังและเกมเนี่ยถึงชอบมีลักษณะเป็นแมลง แทนที่จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานหรือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และตั้งแต่สัตว์ต่างดาวสุดสยองจากแฟรนไชส์เอเลี่ยนซึ่งตัวละครชอบเรียกว่า bug หรือแมลง และมีระบบสังคมเหมือนกับแมลงที่มีราชินีเป็นผู้นำถึงแม้ตัวพวกมันเองเนี่ยจะไม่ใช่แมลงสักทีเดียวก็ตาม ไปจนถึงหนังหรือเกมที่เกี่ยวกับสงครามต่างดาวอย่าง Starship Troopers พวก The Swarm ใน Love Death Robot Season 3 พวก Zerg ใน StarCraft และ Mimic จาก Edge of Tomorrow หนังสงครามไซไฟปี 2014 ซึ่งพูดถึงการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับฝูงเอเลี่ยนผู้รุกรานที่มีหนวดยุบยับโผล่มาบนโลกแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย และไม่ว่าจะทุ่มกำลังคนไปตายมากแค่ไหน มนุษย์ก็ดูจะถูกไล่ต้อนให้เข้าใกล้การสูญพันธุ์เข้าไปเรื่อยๆ และทางเดียวที่จะต่อสู้กับพวกมันได้ก็คือการข้ามเวลา แม้แต่ชื่อ Edge of Tomorrow ก็ยังคล้ายกับ Tomorrow War นะครับสองเรื่องนี้มันยังกะก๊อปกันมา แมลงเนี่ย มันเป็นสัตว์ที่น่าสนใจมากนะครับ และสาเหตุที่หนังพวกนี้ชอบใช้แมลงมาเป็นแบบในการสร้างฝูงมอนสเตอร์ รวมทั้งพวก White Spike เนี่ยก็มีอยู่หลายข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือ ยอมรับเลยครับว่าคนส่วนใหญ่น่าจะเห็นตรงกันว่าพวกแมลงนี่หน้าตามันน่าเกลียดชะมัด ยิ่งเป็นคนที่กลัวแมลงอยู่แล้วพวกมันก็ยิ่งดูน่ากลัวขึ้นหลายเท่า แถมพวกแมลงยังมีลักษณะทางกายภาพที่หลากหลาย เหมาะจะมาใช้ในการออกแบบมอนสเตอร์ และพวก White Spike ก็ได้ลักษณะที่มีประโยชน์ของแมลงมาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นขา6ขาที่2ข้างใช้จับเหยื่อ ส่วนอีก4ข้างใช้วิ่งด้วยความเร็วสูงจนไล่ตามรถทัน และปีนป่ายกำแพงได้เหมือนกับแมงมุม สายตาที่สามารถมองเห็นในความมืด หน้าตาที่น่าขนลุกที่มีส่วนผสมระหว่างแมงมุมกับปลาทะเลน้ำลึก พร้อมเขี้ยวยาวเต็มปาก และเช่นเดียวกับเอเลี่ยนสุดโหดจากหนังเรื่องอื่นๆ พวกนี้คือตายากตาเย็นครับ เพราะเกราะบนหลังและหัวที่ทั้งหนาและแข็งโป๊กเป็นหิน จนสะท้อนกระสุนปืนไรเฟิลจู่โจมที่ยิงมาจากระยะเผาขน แต่พวกมันยังรู้จักใช้เกราะนี้ให้เป็นประโยชน์ โดยการเอียงตัวใช้หลังเป็นโล่กำบังรับการโจมตี และบางครั้งก็ใช้เป็นเครื่องกระทุ้งเซอร์รถฮัมวี่จนคว่ำ จุดอ่อนที่จะฆ่ามันได้มีแค่ที่ท้องและก็ที่คอเท่านั้นครับ ถ้ายิงโดนจุดอื่นเนี่ยต่อให้แขนขาขาดกระเด็น ก็แค่ทำให้พวกมันช้าลงเท่านั้น อาวุธอีกอย่างที่ใช้ได้ผลกับพวก White Spike ก็เห็นจะเป็นไฟและระเบิดครับที่สามารถจัดการกับพวกมันได้ทีละมากๆ แต่ก็นั่นแหละครับ อะไรบ้างครับที่ไม่แพ้ระเบิดแรงสูง ที่ถูกทิ้งลงมาเป็นกระบุงจากเครื่องบิน ใครเห็นก็ว่าเละครับ ไม่ว่าอะไรก็เละหมดอะเจอแบบนี้ ข้อดีอย่างที่ 2 ของเอเลี่ยนแมลงก็คือจำนวนครับถือเป็นข้อได้เปรียบที่กี่เรื่องกี่เรื่องเนี่ยมนุษย์เราก็ไม่อาจจะเอาชนะได้สักที แค่เอาชีวิตให้รอดเนี่ยยังยากเลย นั่นทำให้การต่อสู้ที่เกิดขึ้นดูน่าตื่นตาตื่นใจครับที่คนดูจะได้เห็นมนุษย์ที่มีจำนวนแค่หยิบมือ หรืออาจจะมากกว่าหยิบมือต้องต่อสู้กับคลื่นอสุรกายหุ้มเกราะน้ำลายเยิ้มนับไม่ถ้วนที่ไหลบ่ากันเข้ามาหาเหยื่อพร้อมกับเสียงกรี๊ดกรี๊ดน่าสยดสยอง ซึ่งปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าภาพของฝูงไวท์สไปค์ที่กรูกันเข้ามาในขณะที่พวกพระเอกวิ่งหนีกันหน้าตั้งเนี่ยมันชวนลุ้นตัวโก่งอยู่เหมือนกัน ไม่มีใครรู้ว่าพวกไวท์สไปค์ออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่ หรือแพร่พันธุ์ครั้งละกี่ตัวกันแน่ แต่ก็น่าจะเป็นจำนวนที่เยอะมากทีเดียวแหละครับมากพอที่จะทดแทนจำนวนไวท์สไปค์ที่ถูกมนุษย์ฆ่าไปและเพิ่มจำนวนประชากรโดยรวม ว่ากันว่าพวกไวท์สไปค์เนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาที่รัสเซียเมื่อปี 2048 แค่เวลาผ่านไป 3 ปีครับทั้งโลกก็มีพวกมันยั้วเยี้ยเต็มไปหมด หลังจากออกล่าเหยื่ออย่างบ้าคลั่งพวกไวท์สไปค์จะถอยกลับไปที่รังเพื่อขยายพันธุ์ทุกๆ 6 วัน โดยจำนวนที่มากมายไม่สิ้นสุดขนาดนี้จึงไม่แปลกครับที่ไม่ว่ามนุษย์จะส่งคนข้ามอนาคตไปเท่าไหร่มันก็ดูจะไม่เคยพอ ตอนหลังจะดูเหมือนว่าการที่ส่งคนไปตายเนี่ยไม่ได้ทำไปเพื่อสู้ให้ชนะสงครามครับแต่ใช้ถ่วงเวลาให้นักวิทยาศาสตร์ของกองทัพสามารถสร้างสารพิษขึ้นมาจัดการกับพวกมัน แต่จำนวนมหาศาลเนี่ยก็คงจะไม่มีประโยชน์ถ้าพวกไวท์สไปค์ไม่มีลักษณะคลาสสิกอย่างที่ 3 ของกองทัพเอเลี่ยนแมลง นั่นก็คือ Hive Mind ครับ ซึ่งทำให้พวกมันเป็นกองทัพที่น่ากลัวมากๆ โอเค จริงๆแล้วพวกไวท์สไปค์เนี่ยอาจจะไม่ได้สื่อสารกันแบบ Hive Mind แบบ Real Time แบบแชร์ความคิดกันเหมือนกับพวก Zerg หรือว่า Mimic ซะทีเดียวนะครับ แต่พวกมันก็ถือว่ามีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสูงมาก แถมเทคนิคการใช้จำนวนให้เป็นประโยชน์และสัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอดของพวกมันเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจโดยตรงมาจากฝูงมดหรือปลวก โดยพวกนี้จะรู้จักสื่อสารกันเองเพื่อช่วยกันโจมตีเหยื่อแทนที่จะแย่งอาหารกัน และเชื่อเถอะครับว่าพวกนี้เนี่ยหิวแล้วก็ก้าวร้าวอยู่ตลอดเวลา ไวท์สไปค์ได้กลิ่นเลือดไกลเป็นกิโล และเมื่อสัมผัสได้ถึงเหยื่อก็จะสั่นเป็นเจ้าเข้า เหมือนไปโดนตัวอะไรมาสักอย่าง จากนั้นก็จะวิ่งเข้าหาแหล่งที่มาของเลือดตามสัญชาตญาณดิบเหมือนมดได้กลิ่นน้ำตาล ตลอดเวลา 3 ปีเนี่ยพวกนี้วิ่งพล่านไปทั่วโลกเหมือนกับฝูงตั๊กแตนที่ขย้ำทุกสิ่งมีชีวิตที่ขวางหน้า ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ และเพื่อไม่ให้ฝูงตกอยู่ในความวุ่นวาย จึงจำเป็นต้องมีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังยิ่งกว่ามาคอยคุม นั่นก็คือเมียครับ ฝูงไวท์สไปค์แต่ละฝูงเนี่ยจะประกอบด้วยตัวผู้นับร้อยนับพันตัว และตัวเมียหนึ่งตัวเป็นผู้นำ พระเอกของหนังอย่างคริสแพทเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ไซไฟไว้ว่า เขามีส่วนร่วมในการออกแบบไวท์สไปค์ตัวเมียให้ดูแตกต่างจากตัวผู้อย่างเห็นได้ชัด พวกมันมีขนาดใหญ่และแข็งแกร่งกว่าตัวผู้เยอะ ส่วนแผ่นเกราะบนหัวก็ใหญ่กว่า หนากว่า และมีลักษณะเหมือนมงกุฎที่ประกอบขึ้นจากหนามแหลม แถมพวกนางเนี่ยยังดุกว่า หิวกระหายกว่า และฉลาดกว่าด้วย คนที่เข้าใกล้ไวท์สไปค์ตัวเมียจะพบว่ามันมีเหงื่อที่ส่งกลิ่นแปลกๆ น่าจะเป็นฟีโรโมนนะครับที่ใช้ควบคุมตัวผู้ให้ทำตามคำสั่ง นอกจากนี้ไวท์สไปค์ตัวเมียยังขับสารพิษที่เข้าสู่ร่างกายได้รวดเร็วกว่าตัวผู้ เพราะทันทีที่ตัวผู้ถูกฉีดสารเข้าไปเนี่ย ร่างกายของพวกมันก็จะละลายกลายเป็นเฮลซ์บลูบอยกลิ่นครีมโซดาภายในเวลาไม่กี่วินาที ในขณะที่ตัวเมียเนี่ยโดนเข้าไปก็ยังชิวๆอยู่ครับ นักวิทยาศาสตร์จึงจำเป็นต้องจับเป็นตัวเมียมาสังเคราะห์สารพิษชนิดพิเศษ ที่สามารถฆ่าพวกตัวเมียและยับยั้งการแพร่พันธุ์ของพวกมัน และระหว่างที่กำลังวิเคราะห์อยู่เนี่ยก็ต้องมีการให้ยานะครับเพื่อทำให้มันสงบลง ตัวยาที่ให้ก็คือในเรื่องเขาบอกว่าเป็นไฮโดรมอร์โฟน ซึ่งเป็นสารสกัดในกลุ่มออปิออยด์ก็คล้ายๆกับที่ได้จากฝิ่นนะครับ สารนี้เนี่ยมักจะถูกใช้ระงับอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรงจากการผ่าตัดหรือการเป็นโรคมะเร็ง โดยผลข้างเคียงก็คือจะทำให้มึนงงและเซื่องซึม ถ้าเป็นคนเนี่ยก็อาจจะใช้ไม่เกิน 12-64 มิลลิกรัมต่อวัน แต่ถ้าเอามาใช้ทำให้ไวท์สไปค์ตัวเมียสงบลงก็ต้องใช้ถึง 180 มิลลิกรัมครับ ต่อชั่วโมงนะ เปลืองน่าดูครับ แต่จะไม่ใช้ก็ไม่ได้แหละ เพราะทันทีที่พวกตัวเมียรู้สึกตัว มันก็จะส่งเสียงร้องเป็นสัญญาณเรียกตัวผู้ทั้งหมดที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโล ให้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาช่วย ซึ่งไวท์สไปค์ตัวผู้นี่ก็หวงตัวเมียแบบสุดๆ เข้าตำราผู้หญิงฆ่าใครจะแตะ เพราะตัวเมียนั้นทั้งหายากและก็เป็นกุญแจสำคัญในการขยายเผ่าพันธุ์ จนถึงขั้นที่พวกตัวผู้เนี่ยพร้อมยอมตายเป็นเบือเพื่อปกป้อง บางก็ใช้ปีกที่เก็บอยู่ข้างลำตัวร่อนเข้าหาเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังจะจับราชินีของพวกมันไป จะโดนใบพัดฮอบดตายไปกี่สิบตัวเนี่ยก็ไม่สน ตอนที่แอนนิกดูหนังเรื่องนี้มาจนถึงตอนที่พูดถึงความสำคัญของตัวเมียเนี่ย บอกได้เลยว่าแอบกังวลนิดๆครับ ไม่ได้กังวลว่ามนุษย์มันจะตายกันหมดนะ แต่กังวลว่าพอไวท์สไปค์ตัวเมียตายแล้วพวกตัวผู้มันจะตายกันหมดนะสิ ซึ่งเป็นสิ่งที่พบได้บ่อยครับในพวกสัตว์ประหลาดจากหนังและเกมจำนวนมาก ตัวอย่างหนึ่งก็คือพวกทาวเทียใน The Great War ซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มอนสเตอร์มันมีระบบสังคมเหมือนกับแมลง ซึ่งมันน่าผิดหวังมากๆเลยครับ อะไรวะเหลือกันเป็นล้านมาแพ้ง่ายๆแบบนี้ มันง่ายเกินไปครับ แต่โชคดีครับที่พวกไวท์สไปค์เนี่ยอาจจะไม่เป็นแบบนั้น หนังแค่บอกว่าตัวเมียเนี่ยเป็นพวกเดียวที่ออกลูกออกหลานได้ และถ้าพวกมันตายไปก็จะทำให้พวกไวท์สไปค์หมดโอกาสสืบพันธุ์ต่อ และตายกันหมดทันทีที่โดนสารพิษ แต่ปัญหาก็คือพวกไวท์สไปค์เนี่ยน่าจะมีตัวเมียหลายตัวครับ ในรังนับร้อยแห่งที่กระจายตัวอยู่ทั่วโลก และที่แย่ยิ่งกว่านั้นก็คือ ดูเหมือนว่าพวกมนุษย์ในอนาคตจะไม่มีทรัพยากรมากพอที่จะผลิตสารพิษในปริมาณมากๆ และเมื่อฐานทัพ Deep Well 9ถูกพวกไวท์สไปค์โจมตีจนใกล้ล่มสลาย ก็เลยไม่มีทางอื่นครับ นอกจากเอาตัวอย่างสารพิษกลับไปผลิตในปี 2023 ในขณะที่มนุษย์ในปี 2051 ถูกฆ่าตายเรียบ ความพินาศของฐานทัพแห่งสุดท้ายของมนุษย์ในอนาคตทำให้คนในยุคปัจจุบันตกอยู่ในความสิ้นหวัง เกิดการจลาจลขึ้นทั่วโลก ดูเหมือนว่ามนุษยชาติเนี่ยจะไม่มีทางเลือกอื่นครับ นอกจากพยายามผลิตสารพิษเอาไว้ รอการมาถึงของพวกเอเลี่ยนในปี 2048 หรือจริงๆแล้วอาจจะไม่ต้องรอก็ได้ครับ ในตอนแรกในตัวละครในเรื่องเชื่อกันว่าพวกไวท์สไปค์จะต้องเป็นเอเลี่ยนที่มีสติปัญญาและวิทยาการสูงมาก ถึงได้บุกมาที่โลกได้โดยไม่มีเรดาร์ใดตรวจจับได้ แต่ความจริงก็คือมันไม่ได้มาถึงโลกเมื่อปี 2048 ครับ มันมาถึงโลกก่อนหน้านั้นนานแสนนานมาแล้ว ไม่มีใครรู้ว่านานแค่ไหนครับ อาจจะเป็นพันๆปีหรืออาจจะมากกว่านั้นเยอะ แต่จากการวิเคราะห์กรงเล็บของไวท์สไปค์ที่มีคนเก็บไว้ พวกเขาก็พบตะกอนของเถ้าภูเขาไฟที่เกิดจากการระเบิดครั้งใหญ่ในปี 946 ตั้งแต่สมัยต้นยุคกลางนู่นนะครับ การระเบิดของภูเขาไฟครั้งนี้เนี่ยส่งเถ้ากระจายไปทั่วพื้นที่ที่จะกลายเป็นประเทศจีน เกาหลีและรัสเซีย ฝังตัวอยู่ในชั้นน้ำแข็งอยู่นาน และเมื่อไวท์สไปค์ขุดผ่านชั้นน้ำแข็งขึ้นมา พวกมันก็เลยมีตะกอนนี้ติดอยู่ที่เล็บ การวิเคราะห์เล็บที่ว่านี้เนี่ยนำไปสู่การระบุจุดที่ยานของพวกมันตกลงมาที่โลก มนุษย์ก็เลยเดินทางไปที่นั่นครับ 8 คน เพื่อใช้สารพิษฆ่าพวกไวท์สไปค์ก่อนที่พวกมันจะตื่นขึ้นมาฆ่าล้างบางมนุษย์จนหมด แต่โชคร้ายจริงๆครับที่ดันเอาสารพิษกันมาไม่พอ เพราะในตัวยานที่อยู่ใต้พื้นน้ำแข็งเนี่ยมีเอเลี่ยนเป็นพันๆตัวที่หลับไหลอยู่ใน pod และดูอาการแล้วเนี่ยพวกมันจะไม่น่าเป็นคนขับยานมาด้วยซ้ำ เพราะยังมีเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์อื่นครับที่แข็งตายอยู่คาห้องขับยาน ไอหมอนี่น่าจะเป็นนักบินครับ จึงมีคนตั้งทฤษฎีครับว่าพวกไวท์สไปค์เนี่ยถูกพามากับยานนี้ บางคนก็ว่ามันเป็นปศุสัตว์ครับ แต่ทำไมเอเลี่ยนพวกนี้ถึงเลี้ยงวัวที่พร้อมจะขย้ำหน้าพวกมันทันทีที่มีโอกาสก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทฤษฎีนี้ก็เลยไม่ค่อยมีน้ำหนักเมื่อเทียบกับอีกทฤษฎีหนึ่ง นั่นก็คือพวกมันเป็นอาวุธชีวภาพที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายล้างประชากรบนดาวก่อนที่เจ้านายของพวกมันเนี่ยจะเข้ามายึดครอง ดูจากการที่พวกไวท์สไปค์ทั้งก้าวร้าวดุดัน มีพลังทำลายล้างสูง และแพร่พันธุ์ได้รวดเร็วครับในเวลาอันสั้น ก็คล้ายๆกับพวกเอเลี่ยนหรืออาวุธชีวภาพอื่นๆในจักรวาลโพรเมเธียสของริดลีย์สกอตนั่นแหละ แต่คำถามก็คือโลกเนี่ยเป็นเป้าหมายของยานลำนี้ หรือว่าพวกมันกำลังจะไปที่อื่นแต่ได้มาตกลงที่นี่ซะก่อน เป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบครับ แต่ที่แน่ๆก็คือความเย็นเนี่ยทำให้พวกมันหลับไหลอยู่ในภาวะจำศีล จนกระทั่งภาวะโลกร้อนในอนาคตได้ทำให้น้ำแข็งละลาย และปลุกพวกมันขึ้นมา ดังนั้นก่อนที่พวกมันจะฟื้นขึ้นมาเนี่ยพวกพระเอกก็ต้องฆ่ามันครับด้วยสารพิษซะก่อน และถ้ามีสารพิษไม่พอก็ไม่เป็นไรครับ เรายังมีวิถีอเมริกัน แบบนี้ก็ไม่รู้จะสร้างสารพิษไปเพื่ออะไรเนี่ยระเบิดก็ใช้ได้ และนั่นก็คือจุดจบของเผ่าพันธุ์ไวท์สไปค์ครับ หรืออย่างน้อยก็พวกไวท์สไปค์ที่อยู่บนโลก เรียกได้ว่าจบแบบ happy ending สุดๆเลยครับหนังเรื่องนี้ดูแล้วมีความสุข และนั่นก็คือเหตุผลข้อที่ 4 ครับ ที่ว่าทำไมเอเลี่ยนในหนังสงครามไซไฟถึงมักจะเป็นพวกแมลง เพราะมนุษย์เราจะได้ฆ่ามันได้โดยไม่รู้สึกผิดครับ happy ดีดา ผมไม่ได้บอกนะครับว่าเราควรจะรู้สึกผิดที่ต้องปกป้องตัวเองไม่ให้ถูกกินหมดโลก แต่การที่ศัตรูมันหน้าตาเหมือนกันหมด แถมยังไม่มีความคิดจิตใจเป็นของตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้พวกพระเอกและคนดูไม่รู้สึกแย่ครับเวลาเห็นพวกมันโดนยิงโดนระเบิด หรือโดนยาพิษจนละลายเละ หนังเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นหนังสงครามสุดมันที่เน้นแอคชั่นเป็นหลักครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะมีดราม่าเรื่องจิตสำนึกหรือความรู้สึกผิด เหมือนกับในเรื่อง Ender's Game ครับ ซึ่งอันนี้ก็ขอไม่ spoil นะครับ ไปดูกันเอาเอง ก็ถือว่า Tomorrow War เป็นหนังสงครามเอเลี่ยนที่จบสวยพอสมควร จบสวยจน Amazon เนี่ยตัดสินใจเปิดไฟเขียวภาคต่อ พร้อมกับให้นักแสดงชุดเดิมกลับมา แต่แอดนิกไม่แน่ใจนะครับว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะไปต่อได้อีท่าไหน ก็พวก White Spikes มันโดนเก็บไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ บางทีอาจจะมียานขน White Spike ลำอื่นที่พวกพระเอกหาไม่เจอ บางทีอาจจะมีพวกตัวผู้ที่เหลือรอดจากยานระเบิด แล้วสลับเพศกลายเป็นตัวเมียเพื่อสืบเผ่าพันธุ์ต่อ อันนี้มโนนิดนึง หรือไม่ไวท์สไปค์ตัวเมียตอนท้ายเรื่องก็อาจจะยังไม่ตายก็ได้ครับ ถึงจะโดนยาพิษจนเละไปแล้วเนี่ย แต่ตราบใดที่มันยังเหลือร่างอยู่ ไม่แน่ครับ มันก็อาจจะฟื้นคืนชีพโอเค หรืออาจจะไม่ฟื้นวะ อันนี้ก็ต้องรอละครับ จนกว่าหนังภาคต่อไปจะมา ถ้าเกิดมันมานะ ก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มารับชมเปิดแฟ้มมอนสเตอร์คลิปนี้ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ